แล้วว่า
กูนี่แหละเข้าไปเมื่อคืนข้องใจอะไร มึงจะเอาการเมืองมายัดใส่กูทำไม ฮะ กูทำอยู่นี่ไม่เกี่ยวกับการเมืองไทยเข้าใจหรือเปล่า เขาทำการเมืองทุกวันนี้เพื่อพัฒนาการเมืองไทย ใช่ไหม กูสั่งได้ไม่ต้องไปเลือกตั้งก็ได้ปีนี้ ไม่เกี่ยว นี่คือชีวิตคู่ ถ้ามึงคิดว่ามันยุ่งยากอย่าเอา เข้าใจเปล่า ไม่ว่ามนุษย์หน้าไหน อย่าเอา หนีไปบวชเลย